แล้ว
ไม่ตกใจกันแต่การตัวเองเหรอ
เข้าแล้วเข้าประเด็นแล้ว
เออเป็นยังไงบ้าง
ตกใจก็ดีค่ะ ก็เป็นงานสบายๆค่ะ น่ารักน่ารักน่ารักมาก
เออก็คือแม็กเขาเชิญแค่เพื่อนสนิทใช่ไหม
แล้วก็ ก็เป็นงาน เออเขาเรียกว่าอะไรอะงานมั่นค่ะ
อืมอย่างตอนที่เจ้าสาวเขาแจ้งธีมมาเขาเป็นแจ้งธีมแบบไหน
อ๋อ
อ่าแจ้งธีมฟ้าเหลืองค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆแก๊งเราก็แบบว่า เออเหลืองละกันจะได้แบบ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะทิศทางเดียวกัน
ที่ทางเดียวกัน
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกั้นประตูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซองหนาไหมคะวันนั้น
เออไม่หนาเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า คำถามคำถามค่อนข้างยาก แต่ว่าก็แบบว่า
อ๋อ
คำถามมินนั่นมีแบบสองช้อยถูกกับผิด
เออพอจะบอกได้ไหมว่าคำถามที่เราคิดทั้งวันทั้งคืนมันคือ
เออ
<laughs> หนูคิดคือแบบพอพี่แมทบอกหนูคิดออกเลยว่าต้องเป็นคำถามนี้เท่านั้น
อืมอุ้ยเราดูจริงจังมากเลยเนอะ
เออ
ใช่เพราะว่ามินรู้สึกว่าแบบมันเป็นคำถามที่คนไม่ค่อยรู้
เออนั่นก็คือ
นั่นก็คืออยากรู้ว่าพี่แมทเขามีแบบเธอเธอจับอะไร <laughs> ตอบตอบนะตอบนะ
ไม่ใช่กันลุ้นไงลุ้น เออ
ตอบพร้อมๆกันนะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้ให้ให้ซองนะให้ซองนะ
อ่า อ่าอ่ายังไงมา
อ่ะ ดู Google Search
Made in Norway พี่แมทเนี่ยเขาสักสักไว้ข้างไหน
อ๋อถ้าเป็นแฟนกันจริงต้องรู้
ใช่ ต้องรู้
อ่ะคำใบ้ที่เมื่อกี้เราบอกมีสองตัวเลือก
ก็มีแค่ซ้ายกับขวา
เออ
ซ้ายกับขวา
ตอบอะไรคะตอบอะไรคะ
ขวาค่ะ
ซ้าย
อ้าวมันไม่ได้มาด้วยกันนะ
ก็ดูคนก็ดู
มัน มันต้องมีคนถูกไง
อ่ะ
คนละสี
อันนี้ขวาใช่ปะ
ซ้ายสีเหลือง
ซ้ายซ้าย
อ่ะคุณมอบซองให้คุณตีค่ะ
เอามา
ว้าย
เอามา
เหรอเก่งมากชมเฉยๆค่ะ
เอ้า อ่ะทำไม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 เราคิดถึงว่าเจ้าบ่าวเขาจะตอบไม่ได้
พอมินรู้สึกว่ามันคือเราอะเห็นเห็นรอยสักเนี้ยมานานแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเจ้าบ่าวจะรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ่ออันนี้คือ
เพราะว่าสักไว้แบบข้างล่างสุด
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างพอเขาเขาตอบได้ไหมตกลง
เขาตอบไม่ได้เพราะเขายังไม่เคยเห็นมินก็เลยบอกว่าพี่ต้องลองไปดู
แล้วทำไมเราถึงยอมให้ผ่านอ่ะ
ก็ยอมพี่ผ่านแหละเพราะว่าประตูสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเลิก
อ๋อ
เอออยากให้มีเล่าบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแมทค่อนข้างที่จะร้องไห้เราร้องไห้ก็ร้องไห้แต่ enjoy มาก
ก็ดู enjoy นะคะก็ก็ก่อนวันงานนี้ก็ถามว่าแบบพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วแต่เขาถือว่าแบบถือเป็นคนจัดงานที่แบบเขาดู
อืม
chill อ่ะดูแบบ enjoy กับทุก moment มินก็ดีใจดีใจกับพี่แมทแล้วก็พี่เฟรมที่แบบเออมาถึงวันนี้แล้วก็ดีใจจริง
อืม
หลายคนประทับใจกับประโยคที่เขาพูดสื่อถึงเจ้าบ่าว
ๆใช่โจกด้วยติดก็พี่แมทอะ
ตลกหน่อย
<laughs> ติดตลกหน่อยแต่ว่าน่ารักค่ะน่ารัก
เออจริงๆถ้าย้อนไปวันที่แบบว่าพี่เทมเขาขอแมทเนี่ยคือเรารู้กันมาก่อนไหมคะหรือทุกคนก็เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
หนูไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าพี่แมทเขาเป็นคนที่แบบติดตลกอยู่แล้วที่เล่นที่จริงอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับแม่นีแม่พี่แมทเขาก็บอกว่าเออตอนที่พี่แมทบอกอ่ะแม่ก็คิดว่าแบบ
อืม ผู้
เออ
อ๋อแม่ก็ยังไม่เชื่อเห
เล่น
เล่นใช่หนูก็บอกว่าเออแม่คิดเหมือนหนูเลย
รอ เออ
เออ
อด้วยความที่มินอยู่กับเขามาในช่วงชีวิตรู้สึกไงว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จในความรัก
ค่ะ ดีใจค่ะจริงๆมินกับพี่แมทเนี่ยถือว่าเป็น power team รุ่นรุ่นสองตั้งแต่เข้าช่องสามตั้งแต่มินอายุสิบสองก็เป็นเพื่อนกันมาเกือบยี่สิบปี
อืม
ก็ได้เห็นทุกทุกก้าวของชีวิตนะคะก็จริงๆก็อยู่เป็นกำลังใจให้เสมออยู่แล้วแหละแล้วก็ดีใจที่เหมือนเห็นวันนี้ที่มีคนมาดูแลพี่แมทแล้วเขาก็ดูแบบเออพร้อมพร้อมที่จะแบบมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วก็ดีใจค่ะ
อื มอีกสิ่งหนึ่งในงานแต่งที่คนพูดถึงนอกจากซึ้งแล้วก็ทุกคนจอยแล้วม่วนมากเต้นกันแบบ
จอยมากเลยค่ะก็เป็นงานแต่งที่มินว่าแบบน่ารักก็แบบมีแต่คนสนิทของทั้งทั้งคู่ทั้งสองครอบครัวแล้วก็เป็นงานแต่งที่บ้านที่ ทุกวันนี้ไปคนก็ยังชมว่าเอ้ยงานน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบเออดีใจไปกับเพื่อนมากกว่า
อืม อืม
อืมอย่างนี้เราเก็บ inspiration ตรงนั้นมาบ้างไหม
<laughs> เขาเรื่องใช่ ก็จริงๆก็ก็ดูไว้เพราะว่าแบบเอองานที่จัดที่บ้านก็ดูแบบ เรียบง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยอบอุ่นดีค่ะก็ก็เก็บเก็บเก็บเกี่ยวไว้
อืม
อืม
ยังต้องเก็บอีกต้องไปงานพี่แต้วต่อ
เออ
อ๋อต้องมีอีกหลายงาน
<laughs> ใช่ตัดชุดไม่ทันแล้วเนี่ย
เออแสดงว่างานเราก็ต้องแบบว่ารวมทุก inspire ของทุกงานมาไว้ในงานเรา
ว้าย เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยไง
เออ
อืม
อ่าแล้วเรากับเต้ยยังไงเราสองคนเพราะว่าเราเหลือสองคนสุดท้ายในกลุ่มแล้ว
ไม่เครียดไม่เครียดไม่ต้องเครียด
โอ้ โห แป๊บนึงสีหน้าเราดูไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียดจริงๆก็รู้สึกว่าเรายินดีกับคนที่พร้อมมากกว่าค่ะก็เป็นคำถามยอดฮิตที่ที่ก็เจอกันในทุกวันแหละมันก็เชื่อว่าพี่ตัวพี่เต้ยเองก็
อืม
ก็ต้องเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เอามาเป็นแรงกดดันของเรา
อืม อืม อืมอืมอย่างพอถามมากๆมองเป็นโจ๊กไปว่าเอ้ยพี่เต้ยยังไงดีคะเราจะคิดคำตอบใหม่ๆยังไงดี
<laughs> ใช่ก็มีคุยกันแล้วเต้ยก็แบบมิ้นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเพิ่งไปเจอพี่เต้ยที่เขาใหญ่แล้วก็แบบว่าเออไม่เป็นไรนะพี่เต้ยไม่ต้องเครียดไปบอกเขาว่าไม่ต้องเครียดเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
เออ
เออ มีการตกลงไหมว่าใครจะไปก่อนกันหมายถึงว่าพี่เต้ยก่อนละกันหรือมิ้นก่อนกัน
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ตกลงเพราะว่ายังไม่อยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกดดันกันละกันแล้วมินก็เชื่อว่าแบบ ถ้าณ moment เราพร้อมเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็เมื่อนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าในส่วนของมิ้นก็คือไม่กดดันกับคำถามนี้แล้ว
อืม ไม่กดดันเพราะว่าล่าสุดมินจัด meeting ที่เขาใหญ่ใช่ไหมมินยังรู้สึกว่าพอจัดเองอ่ะเอ้ยมันเหนื่อยการเป็น organize เองมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆแล้วก็ยังบอกกับครอบครัวเลยว่าไม่จัดแล้วนะวันกงวันเกิดงานตรงงานแต่ง
อ่าอ่า
เออ
เหนื่อยเหนื่อยจริง
อืม
เออ
แต่มันก็สเกลใหญ่นะที่เราจัดไปอ่ะ
ใช่ก็ที่จัดที่เขาใหญ่ก็คือเหมือนเอาแฟนคลับแปดสิบคนใช่ไหมคะขึ้นรถบัสแล้วก็ไปทำกิจกรรมแล้วพอแบบมันมีเรื่องของฝนฟ้าอากาศความพร้อมอะไรเงี้ยกลายเป็น
อืม
plan มันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นมิ้นเลยนึกออกว่าการจัดงานมันเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องมีแผน A แผน B
อืมอืม
จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
พอเห็นอย่างนี้แล้วมันเหนื่อยหรือว่ามันรู้สึกว่าสเกลเล็กลงกว่านี้ไม่ไม่เขาใหญ่
เหนื่อยค่ะให้
แสดงว่าถ้าเป็นถ้าเป็นงานเราหลังจากนี้ก็คืออะไรต่างๆจะพอแบบเรียบง่ายเลยเอาแบบง่ายๆแหละ
แล้ว
จริงๆมินก็อยากจริงๆงาน meeting มินก็คิดว่าแบบเอออยากจัดแบบเรียบง่ายไม่ได้มี
ชิว
เออ
โชว์ไม่ได้มีอะไรแต่ด้านก็ไปเป็นเรื่องของสัตว์ก็มีการขี่ม้าโชว์แฟนคลับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายใช่ คือมิ้นท์น่ะคิดว่าเอ้ยง่ายเพราะว่าเวลาเราไปขี่ม้าที่เขาใหญ่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็แค่นี้
เออ
ชิวๆอ่ะ
เองขี่มาตรงโบนันซ่าจากคอกอะไรเงี้ยพอไปถึงมันเป็นเรื่องของเอาแฟนคลับวนรถผิดมามา
อืม
late หนึ่งชั่วโมงมิ้นก็ตะขี่ม้าตากแดดไปค่ะหนึ่งชั่วโมง
คือขี่ม้ารอบแฟนคลับเหรอ
ใช่รอแฟนคลับเพื่อแบบส่งเขากลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาก็เป็นเราก็เลือกมาที่สวยไงไม่ได้แบบดูว่าเออนางจะทนทานต่อแสงแดดไหมแล้วแดด
อ่า อ่าอ่า เออ
อืม
ก็คือลุ้นหนูต้องไหว้แบบเอาสูตรกองถ่ายมาไหว้อะว่าฝนอย่าตกนะเพราะว่าไปวันแรกฝนตกกระหน่ำเหมือนไม่เคยตกมาก่อน
อืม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 ต้องยังไงจะสูตรกองถ่ายคือยังไง
เป็นสูตรลับไม่ได้ไม่บอก
เออ
ยังไม่ขลังหรอ
จะได้ผล
ใช่สูตรไล่ฝนประจำกองถ่ายค่ะเอาไปใช้ที่เขาใหญ่
เออ เออ
พนักงานที่นู่นก็มีการมองมิ้นแบบ
เออ
จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันได้ผลมะ
ได้ผลไหว้ทีก็หยุดทีแต่ต้องไหว้บ่อยๆห้ามธูปดับ
เอ อ เออแสดงว่าถ้างานแต่งจัดที่เขาใหญ่ขอคิดก่อนว่าสเกลมันดูแบบ
อ๋อ
จริงนี่ขนาดแปดสิบคนยังแบบเหนื่อยจริงๆแต่ว่าก็ก็มันก็
อืม
happy กับ moment ที่ทุกคนชอบได้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีก็ก็ดีใจแต่ว่า
อืม
ระหว่างงานเราก็คิดว่าพยายาม chill แล้วแต่ว่ามันก็
อืมไม่ชิล
ไม่ chill ไม่ chill มีน้ำตา
เออ
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะอินเสิร์ตจามินจ๋า